สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Five Star นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดในส่วนของเซิร์ฟ Global แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังเล่นได้เพียง สาม ประเทศก็คือมีออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซียนั่นเองนะครับ เกมเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแนว Turn-Based RPG นะครับ ให้เราจัดทีมไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ส่วนการดีไซน์ภาพต่างๆนะครับ รวมถึงตัวละครเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ ภาพสวยเลยนะ เออ นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาครับ นี่ มีให้เราเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีอังกฤษกับเกาหลีนะ ตอนนี้ใครถนัดภาษาไหนก็เปลี่ยนตามนั้นนะครับ ต่อมาด้านล่างก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับ ผมเนี่ยตามนี้เลยครับ ภาษานะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งมีเปิดนะ ตอนนี้ก็คือมีเซิร์ฟเอเชียอย่างเดียวนะครับ ผมมากดเข้าไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ดูบรรยากาศเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ผมคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเรื่องราวของตัวเกมครับ เราสามารถที่จะกด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ ผมอ่ะปึ๊บนี่ครับกด skip ไปนะครับผม แล้วมันก็จะมีการสอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเอ่อโจมตีแบบไหนอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ นี่ฮะกด skip ข้ามไปก่อนนะครับ ดู archer ดิตัวละครนะครับ ดูดิเห็นไหมสวยมากนะครับผม แล้วก็สะเบลอหึ่มมากเลยนะฮะ
환영합 니다.
อ่ะโอเค ตรงนี้การโจมตีนะครับก็
공격 적인 지금 수, 수호자
กดเลือกนะครับ ในส่วนของการโจมตีแล้วก็กดเลือกที่
기본 공격 스킬 을 사용 해서 몬스터를
คู่ต่อสู้เรานะครับ แค่นั้นเองนะครับผม
잘하셨 어요.
นี่ฮะ อ่ะเลือก skill นะครับปึ๊บ
특수 심 판관
จัดไปนี่ครับผม อันนี้เป็น skill ulti นะครับนี่ฮะอู้มตายไหมเออทีเดียวตายเลยครับผมเรียบร้อย
잘 하셨어요, 지휘관.
โอเคนะครับอ่ะมาเลือก skill ต่อนะครับ คือ skill แต่ละ skill บางอันเนี่ยมันจะเป็น skill หมู่ด้วยนะครับผมนี่โอ้ยยังไม่ตายว่ะนึกว่าจะตายนะครับอ่ะจัดไปตัวนี้ตูมโอเคเรียบร้อย สวยงามครับอ่ะโอเคตามนี้เลย
お前はもう逃げられない。
โจมตีตัวเดียวเว้ยอันนี้บูมโอเคครั้งเดียวจอดแล้วก็ตัวนี้ครับผมจัดไปปึ๊บนี่ฮะสามตัวตายไหมปึ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับบรรยากาศคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการสอนการโจมตีอะไรต่างๆนะครับอ่ะกด skip ข้ามไปต่อนะครับอืมแล้วมันก็จะพามาหน้านี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าในส่วนของการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด ห้า สายอาชีพ แล้วก็มีธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็จะมีการแพ้ทางกันนั่นเองนะครับ ดูตัวละครผู้หญิงแต่ละตัวดิ น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับก็นี่ฮะ
やっぱり私が最高でしょ。
อ่าจะเป็นในส่วนของ Assassin นะครับ ก็จะมาในส่วนของธาตุมืดนะครับ ก็มีให้เลือกสเตตรง status ตามนี้ครับ มาอ่านดูนะครับ แล้วก็ skill นะครับ ก็มาดูได้นะครับเออโอเค ต่อไปครับผมนี่ฮะ
私がお守りします。
อ่าก็เป็น Knight นะครับ จะเป็นธาตุน้ำนั่นเองอ่านี่ครับดูได้สกง skill อะไรต่างๆครับ ก็เลือกดูประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ
何が必要だ？
Wizard นะครับ ก็เป็นธาตุไฟนะครับ นี่ โอ้ อันนี้แบบดูดิ เห็นไหมฮะ โจมตีแบบทั้งหมดเลยนะครับ ในช่องตรงนี้นะฮะ ถือว่าเอ่อรุนแรงพอสมควรนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เออ นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็น Archer นะครับผม
私と一緒に行きましょう。
นี่ อ่า ก็จะมาในส่วนของธาตุลมนะครับ นี่ครับผม ลองดูได้นะครับ โอเค อาชีพสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ Warrior นั่นเองครับ ก็จะเป็นธาตุแสงเนาะนะครับผม นี่ครับ อืม อ่า skill เขานะครับ อันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกตัวละครครับว่าเราจะเลือกตัวไหนยังไง เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้เลย
私がお守りします。
นะครับผม ก็ดูน่ารักดีนะครับ เป็น Knight นะครับ เออ ธาตุน้ำนะครับ ก็พิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกดพิมพ์ชื่อก่อนนะครับ จัดไปเรียบร้อย แล้วก็กดเช็คด้วยนะว่าชื่อมันสามารถตั้งได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองกดเช็คดู อันนี้ตั้งได้นะครับ ก็กด create ไปเลยนั่นเองนะครับ อ่า โอเค อุ้ย มีให้ใส่อะไรด้วยว่า ใส่เลขใส่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่า หก สาม หก ห้า แปด สาม โอเค เรียบร้อย แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ก็เป็นการตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ข้างในตัวเกมนั่นเองโอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของหน้าหลักตัวเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ผมลองเล่นไปตอนนี้จนถึงเลเวลหกแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาสักพักเหมือนกันนะ กว่าจะเลเวลหกนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของ quest ตรงนี้ครับ นี่ฮะ มันจะมีให้เราทำเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ กดรับไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นตอนแรกๆเนี่ย มันจะมีแบบว่าให้เราสุ่มหาตัวละครได้อยู่โดยการแบบว่าแจกการ์ดแบบนี้ครับ เออ มันจะแจกให้เรานะครับ แล้วเราก็ไปสุ่มเอานะครับ โอ้ ผมได้ของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับ quest มันก็จะบอกให้เราทำไปต่อเลยนะครับ ซึ่งเราลองกดดูนะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไร อย่างเช่นอันนี้ฮะ ผมก็จะแบบส่งแบบตัวละครไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มากดเคลมของได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับก็จะได้ของรางวัลตรงนี้มานะครับผม แล้วก็ส่งไปทำงานต่อได้นะครับผมเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรง auto ตรงนี้ครับผม เพื่อที่จะจัดทีมลงไปให้มันแบบไปหาของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด begin ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็ไปจัดการแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอนะครับตามระยะเวลาที่มันบอกนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราทำทั้งหมดสามครั้งนะครับ เราถึงจะได้ของรางวัลตรงนี้มานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าภาพเกมใครยังไม่สวยนะครับ ก็มาดูตรง setting ตรงนี้ได้นะ กดเข้ามาแล้วก็เนี่ย option ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเอานะครับเนี่ย setting ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนภาษาก็จากตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงเสียงพูดต่างๆ ก็ปรับได้จากตรงนี้ แล้วก็เสียงในส่วนของเอฟเฟกต์อื่นๆ ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเค นะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรง Adventure นะครับ ตัวเกมจะมี dungeon แล้วก็มีตรง Battle ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มากดตรง Adventure ไปก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของ Adventure เนี่ยนะฮะ มันจะมีแบบว่าให้เราเอ่อต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นแบบเอ่อ quest หลัก quest รองอะไรอยู่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมกดไปตามเอ่อ quest ของมันเลยนะครับ ตอนนี้ด่านเอ่อเท่าไหร่แล้วสองขีดสิบเอ็ดเนาะนะครับ มาจัดไปนะครับผมนี่ครับ เข้าไปสู้เลยนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้แค่ไหนอะไรไงบ้างนะนะครับ มากดลองดูก่อนนะฮะ จัดไปนะครับ ระบบการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อเป็น auto เลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากนะครับ นอกจากแค่เรามาทำการจัดทีมตัวละครลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ว่าจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่ว่าในส่วนของตำแหน่งเนี่ยตัวละครที่เป็นแบบตัวแท้งอะไรเงี้ยนะครับ มันจะต้องอยู่ด้านหน้านะ มันไม่สามารถอยู่ด้านหลังหรือว่าตรงกลางได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแบบยิงไกลพวกตัวเวทตัว heal ตัวอะไรอย่างเงี้ยตัว support อะนะครับ มันก็สามารถที่จะแบบมีช่องของมันอยู่ได้อยู่นะครับเออตรงกลางก็สามารถอยู่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจสลับสับเปลี่ยนเองนะครับ เราสามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยปุ๊บนะครับมันก็จะทำการจัดตัวละครลงให้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออเรียกเป็นเออแบบสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับเออเหมือนพูดแบบติดตามไปด้วยนะครับ แล้วมันก็จะช่วยเพิ่มนะครับ ค่าความสามารถขึ้นมาด้วยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของศัตรูที่เราจะต้องเจอนะครับ แล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค มาเดี๋ยวเรากด Start Battle ไปเลยครับนี่อ่ามาแล้วครับนี่ครับระบบการต่อสู้ก็นี่ฮะ auto ด้านบนเนาะแล้วก็เร่งความเร็วการต่อสู้ได้เลยนะครับอืม
守護者の何か芯まで凍りつきなさい。
ในส่วนของการต่อสู้ก็อย่างที่ผมบอกกันเนาะนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นนะที่มันมีการสอนอยู่นะครับ ก็น่าจะรู้เนาะว่าเราต้องเอ่อกดใช้ skill เองถ้าเกิดเราปิด auto อะไรเงี้ยนะครับอืมแต่หลักๆก็ถ้าเป็นไปได้คือกด auto ไปแหละนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบเอ่อมานั่งดูอะไรเยอะแยะนะครับผมให้มันแบบสู้ๆไปนะนี่อ่าถ้าตัวละครเราแบบว่าเก่งพอเรา up โอเคแล้วนะครับ มันก็สู้ผ่านแน่นอนแหละนะครับผมอืมนี่ฮะให้มันสู้ไปแบบนี้ครับผม
さあ、狂うといい。
อ่าประมาณนี้นะครับ ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี wave บอกอยู่นะครับเนี่ยตรง wave เนี่ยนะครับเอ่อตรงนี้ด่านนี้มันก็จะมีทั้งหมดสอง wave ด้วยกันนะครับ
芯まで凍りつきなさい。
แต่ว่าบางที่บางอันเนี่ยมันก็จะมีสาม wave อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืม
光のご加護を。守護者の何か私の剣でお前らを粉砕しよう。
นี่ใช้ได้ไหมตายนี่ฮะประมาณนี้เออและนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปแบบเอ่อคนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับวิบวิบตรงเนี้ยนะครับเรากดเข้าไปดูได้นะครับ
すべて凍りつくがいい。
อืมเนี่ยฮะมันจะเป็นในส่วนของระบบการแบบว่าเรียกเป็นระบบ idle ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครตรงนี้เนี่ยมันจะทำการเก็บเลเวลให้เรื่อยแล้วก็เก็บของหาของนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับ แล้วตัวด่านเนี่ยมันจะมีด่านแยกย่อยตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ ให้เราเข้าไปทำการแบบเอ่อเก็บเอ่อเลเวลเก็บดาวอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมกดเข้ามาดูตรงนี้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมมันจะมีด่านแยกย่อยตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง สมมุติผมกดอันนี้มานะครับเห็นไหมเนี่ยฮะเออมันจะให้เราเก็บดาวนะครับตามที่ตัวเกมมากำหนดว่าเราจะต้องทำอะไรเราถึงจะได้ดาวครบอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเมื่อเราทำการแบบว่าจัดการด่านครบแล้วเรียบร้อยดาวเต็มเรียบร้อยนะครับตรงนี้เต็มนะครับเราก็จะได้ของรางวัลจากตรงนี้นะครับอย่างเช่นด่านนี้นะฮะเอ่อมันก็จะเอาการ์ดไอ้เจ้านี่มาให้เรานะครับซึ่งมันก็จะแบบว่าสุ่มตัวละครระดับขาวกับระดับน้ำเงินมาให้นะครับประมาณนี้นะเออต้องครบก่อนนะครับถึงจะได้การ์ดตัวนี้มานะครับอืมอันนี้ก็คือแบบถ้าเรา เอ เอฟ เค อยู่เราไม่ได้ออนไลน์มันก็จะเก็บไปเรื่อยครับเนี่ยมันก็จะมีเวลาขึ้นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมกดตรงนี้นะฮะกดรับของเลยนะครับเนี่ยของที่ผมได้มาแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี รวมถึงเงินรางวัลอะไรต่างๆนะครับที่ผมได้มาก็มันก็จะบอกตามนี้นะครับกดเคลมเลย ปึ๊บนี่ฮะได้มาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมทีนี้เวลามันก็จะนับใหม่ครับผมมันก็จะหาของหาอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆต่อไปเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ด่านที่สู้อยู่เมื่อกี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเอออ่ะโอเคกดไปที่ World Map เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะรูปแบบตัวเกมนะครับคร่าวๆนะครับในส่วนของ gameplay ต่างๆนะครับผมก็ผ่านด่านไปเรื่อยเนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเมื่อเราผ่านตามที่ตัวเกมมากำหนดแล้วนะครับเราก็จะได้ของรางวัลจากด้านล่างตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่า World Map นะครับตรงนี้เราสามารถกดขยายมาดูได้นะครับนี่แผนที่มันก็จะมีใหญ่ประมาณนี้ครับเออต่อไปในอนาคตมันก็จะมีแบบเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมประมาณนี้เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวกดกลับออกไปหน้าเมนูหลักตัวเกมกันนะครับอืมอ่ะทีนี้เอ่อเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของการเปิดกาชากันดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้ฮะเอ่อมันจะมีแบบว่ากดเข้ามาดูก่อนได้นะครับเอ่อมันจะมีตู้กาชาอยู่นะครับตรง summon ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเห็นไหมตู้กาชาตรงนี้ก็คือแบบว่าเราสามารถที่จะมา summon ได้นะครับเอ้ยผมมีการ์ดแบบให้ summon ฟรีด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เพชรในการ summon ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีแบบให้เรามาเลือก summon นะครับโดยจะมีแบบไอ้ที่เป็นภูตตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบเป็นตัวละครแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำการ summon อันนี้ก่อนนะครับตัวละครก่อนดูซิว่าผมจะได้อะไรกดไปเลย summon สองครั้งปึ๊บโอเคมาลุยมาแล้วครับอันนี้เนี่ยผมยังมีอยู่นะการ์ดนี่อยู่ในกระเป๋าผมก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับโอ้สีทองอันนี้ครับมาแล้วฟึบจัดไปสีทองด้วยว้าวโอ้โหระดับแรมาแล้วจ้าสุดยอดธาตุมืดนะฮะอันนี้ก็ธรรมดาไปนะครับสีน้ำเงินใช่ไหมอุ้ย
私はいつでも準備ができている。
ธรรมดาเลยอ่ะอันนี้สีขาวนะครับโอ้โหโชคดีว่ะได้อันนี้มาครับผมแจ่มฮะถ้าเกิดเราจะแบบสุ่มต่อไปเนี่ยเราก็ต้องใช้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับประมาณนี้นะอ่ะมาดูสัตว์มั่งนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งใบจัดไปปึ๊บนี่ฮะสีแล้วฮะปึ๊บมาแล้วอุ้ยธรรมดาครับผม โอเคครับเออ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบตู้สุ่มกาชาอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะดู rate แล้วก็กดดูได้ครับเนี่ย rate มันก็จะมีบอกนะครับตามนี้นะฮะ คือเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมแบบ rate ค่อนข้างเกลือพอสมควรนะ ดูดิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อ่ะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกแล้วผมกดเปิดได้เมื่อกี้ เฮ้ย แบบ เออ โชคดีว่ะ นะฮะ สุดจัดนะครับผม นี่ มันจะมี rate บอกอยู่นะ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมมาดูในกระเป๋าผมบ้างนะครับ เอ่อ มันจะมีแจกที่เป็นการ์ดแบบอย่างนี้ฮะ นี่ครับ มันไม่ได้การันตีนะว่าว่าเราจะได้ทองหรือเปล่านะครับ ผมก็คือมีโอกาสเฉยๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะครับ นี่มีสัตว์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ มีตัวละครด้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมเปิดอันนี้แล้วกันนะครับ มาจัดไป ดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ แม็กทีเดียวเลยนะ เออ จะได้สีทองไหม <laughs> ดูดู รอดูฮะ มาครับ ปึ๊บ โอ้ my god my god ดูครับทุกคน ดูไม่มีเลย โอ้โห พระเจ้า สีน้ำเงินยังไม่ออกเลยอ่ะ มีแค่สีเขียวอ่ะ คิดดู <laughs> โอ้โห พระเจ้าจอร์จ สุดยอด โอ้โห อ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเอ่อสัตว์นะครับ ดูดิว่ามันจะมีแบบสีน้ำเงินออกไหมนะฮะ อ่ะ โอเค จัดไป ฮึบ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ฮึบ สุดยอด สีเขียว <laughs> โอ้โห นะฮะ <laughs> โอเค ตามนี้เรียบร้อย คือมันจะมีให้เราแบบว่าเหมือนเหมือนจะไปรวมอะไรการ์ดได้ด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ใครที่แบบเล่นเกมนี้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ มาอันนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ การ์ดอันเนี้ยนะครับ สีน้ำเงินสักหน่อยสิ มาแล้ว ฮึบ ฮึบ มา จัดไป โอ้โห มีแต่สีเขียวโคตรเกลือเลยว่ะ อืม เอาอีกรอบ อือหือ โคตรโชคดีอ่ะ สุ่มเมื่อกี้เนี้ย ปึ๊บ มาครับ มาครับพี่น้องเขียวล้วนๆ โอ้โห พระเจ้า เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ อ่ะ ก็ลองไปเปิดกันเอาเองแล้วกันนะครับผม ผมเปิดให้ดูประมาณนี้นะฮะ เออ <laughs> หมดแล้วครับ เออ นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ เอ่อ ในส่วนของตัวเกมนะครับ เรามาดู เอ่อ ตรงเมนูด้านล่างกันนะครับ กดเข้ามาตรงนี้เลย เอ่อ ตรงเมนูแรกเนาะนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับ ที่เรามีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เนี่ย มันก็จะมีแจ้งอยู่นะครับ ว่าเรามีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ เอ่อ ตัวละครที่ผมได้ไปไหนวะอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกดดูก่อนนะ อ่า อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อนนะครับ ที่มันมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดหาตัวละครได้แล้วเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เว้ย นี่ฮะ กดเข้ามาดูนะครับ นี่ เห็นไหม มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราได้ตัวซ้ำมาหรืออะไรเงี้ยนะครับเราจะเลือกเอาเป็นเพชรห้าร้อยเพชรไหมหรือว่าจะเอาเป็นตัวละครนะครับแน่นอนว่าผมไม่เอาเพชรครับผมจะเอาตัวละครก่อนนะตอนนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันโอเคแล้วนะครับก็กด confirm อันนี้คือการเอาตัวละครนะครับผมนี่ครับผมเรียบร้อยอ่ะผมก็จะได้ตัวละครไปนะครับตัวละครมันก็จะเข้าไปอยู่ในเอ่อตัวแบบเนี่ยครับตรงนี้แล้วเห็นไหม
シャハルはいつもお前を見て
มันก็จะมีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวละครตัวใหม่ที่ผมได้เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยตัวละครที่ผมได้มาใหม่เนาะนะครับตัวนี้นะผมก็กดเลือกที่ตัวละครแล้วก็สามารถที่จะกดใส่ไอเทมได้นะครับโดยการกด
常に恐れるがいい。
auto ไปเลยใส่ไปนะครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้นะด้านบนเราดูนะครับมันจะมีให้เราใส่แบบว่าที่เป็นนี่ฮะเครื่องประดับได้ด้วยนะนะครับผมเอ้ยมีให้ใส่แบบอย่างนี้ป่ะ โอ้อันนี้คือเราไม่มีเว้ยเราต้องมาทำการสร้างก่อนนะครับในส่วนของเมนูการสร้างตรงนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถที่จะแบบเนี่ยมาผสมได้นะครับนี่ครับมันก็จะมีของแรของมันอยู่นะครับผมตามนี้นะครับถ้าสีขาวก็จะแบบผสมง่ายหน่อยนะครับเออทำง่ายหน่อยส่วนอันนี้นะครับสีเขียวเริ่มเริ่มจะต้องใช้ของเยอะแล้วนะครับเห็นไหมระดับแรขึ้นไปก็เริ่มใช้ของที่แบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็ต้องไปกดดูว่าเราจะหาได้จากไหนบ้างนะครับมันก็จะมีบอกนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคตามนี้นะครับเอออย่าลืมมาลองเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะนะครับและทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวละครเราสามารถอัพเลเวลได้นะครับกดเข้ามาตรง level up ตรงนี้นะครับนี่การอัพเลเวลนะครับก็จะใช้ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับในการอัพนะครับผมนี่เห็นไหมอัพไปเลยนะครับประมาณนี้อ่านี่ครับใช้ในการอัพตรงนี้ฮะ มีเยอะมีเยอะนะครับนี่ใส่ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยอ่าแล้วก็กดโอเคมันก็จะทำการอัพเลเวลให้เรียบร้อยนะครับตัวละครก็ level up แล้วนะครับแล้วก็มีตรง training ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ใช้เจ้าอะไรไม่รู้นะครับเป็นการ training ตรงนี้นะฮะอ่ะก็กด training ได้เลยนี่ครับนี่เห็นไหมความสามารถเขาก็เหมือนจะแบบเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยเออนะครับก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคต่อไปนะครับมีการเพิ่ม rank ด้วยนะครับผมกดตรงนี้ฮะ rank up นะครับการเพิ่ม rank เนี่ยจะต้องใช้เจ้าผงตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งผงตรงนี้ได้จากไหนได้จากการแบบลงไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถได้มาเหมือนกันแล้วก็ได้จากการย่อยในส่วนของพวกไอเทมต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัพดาวนะครับเพราะว่าผมมีอยู่อันนี้เนาะกดอัพไปนี่ครับอัพดาวเรียบร้อยนะครับเมื่อ rank สูงขึ้น
偉大な蛇神様の恵みを感じます。
นะครับผมก็จะต้องใช้เจ้าผงเนี้ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็ลองเข้ามาอัพกันนะครับเรียบร้อยอ่า โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงนะครับ skill แล้วก็สามารถที่จะมาทำการแบบอัพได้นะ skill ของตัวละครเนี่ยนะครับผมอ่าตัวนี้เนาะนะครับก็เนี่ยถ้าเกิดเราจะอัพ skill นะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะอัพเอ่อ skill อันไหนนะครับผมเนี่ยเลือกเอานะครับอ่าสมมติผมจะอัพ skill นี้นะครับก็จะต้องใช้สมุด skill ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยกดอัพแต่เห็นไหมเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับความสามารถต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับเรียบร้อย อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับ สมุดในส่วนของการเอ่อ up skill ตรงนี้ก็หาได้จากการลงไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับทำคงทำ quest นะครับ แล้วก็ลง dungeon นะครับอืมอ่ะโอเค ทีนี้เอ่ออันนี้ก็คือที่ผมพาเข้ามาดูแล้วเนาะนะครับ จะเป็นการแบบว่าเอ่อ craft ของสร้างของอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าเอ่อย่อยนะครับ เป็นการย่อยนะครับเห็นไหมกดเข้ามานะครับ ย่อยของตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ผงมานะครับ เนี่ยกดย่อยได้เลย อ่า ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ครับได้ผงมาแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นการ summon เนาะผมพาเข้ามาดูแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นในส่วนของเอ่อร้านค้านะครับ ขายของก็จะเป็นแบบว่าใครที่มีตังค์นะครับ ก็มาเติมเงินไปนะครับผมแค่นั้นเองนะครับเออแล้วก็เกมนี้มันดีอยู่อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าแบบว่าเดี๋ยวก่อนมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะมันมีอะไรปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเออนะครับนึกว่าจะมีอะไรให้เราแบบเอามาซื้อหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อผมสามารถมาใช้แต้มตรงนี้ในการแบบเนี่ยมาแลกเอาการ์ดพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมอืมนะโอเค ทีนี้ตัวเกมเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับเป็นแบบตลาดกลางเนาะซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเอาของที่เราไปหา drop มาได้หรือว่าเปิดได้เนี่ยนะครับมาขายตรงนี้ แล้วก็ขายมาแลกเป็นเพชรได้นะครับ เพชรที่แบบเป็นเพชรเติมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเราขายได้เราได้เพชรมาเนี่ยเราสามารถเอาไปทำการเปิด หรือว่าเอาไปทำการทำอะไรได้ทุกอย่างเหมือนเราเเติมเงินซื้อเพชรเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของตัวเกมนี้นะครับ แล้วก็ของที่เราได้มา item ที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ทุกอย่างนะ มันจะต้องมีตาสัญลักษณ์ที่เป็นขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหมเออถ้าไม่มีตาสัญลักษณ์นี้เราขายไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะซื้อนะครับ แล้วก็กดเข้ามาเลือกได้นะครับเนี่ยเลือกเป็นอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีขายอยู่นะครับเห็นไหมแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเราจะซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเราก็ซื้อไป แต่ถ้าไม่มีก็ซื้อไม่ได้แค่นั้นจบนะครับ ส่วนถ้าเราจะขายก็กด sell ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันมีตาสัญลักษณ์ขึ้นนะครับอันนี้คือขายได้ ก็กดเข้ามาแล้วก็ทำการแบบกด sell ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยกด sell ลงไปนะครับ แล้วก็มันก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมด้วยนะนะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านดูนะครับเออเนี่ยเห็นไหมเอาไปขายถ้าเกิดมีคนซื้อคือเราได้เพชรเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเมนูเกมประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดขยายมาตรงนี้นะ ก็จะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับ มีเมนูการจัดทีม แล้วก็แบบตัวละคร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมขอเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ ไอ้ที่เราได้มานะครับ ผมเนี่ยจะอยู่ในนี้นะ เห็นไหม นะครับผมประมาณนี้เอออันนี้ก็คือแบบเอามาทำการแบบเหมือนเหมือนย่อยเหมือนแบบว่าเอ่อย่อยเป็นตัวแบบเอ่อระดับสูงขึ้นได้นะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น แต่คือผมยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ก็คือมาลองเอาเองแล้วกันนะครับ ผมมาลองทำดูนะครับเออนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ collection นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีครบเนี่ย เราก็จะได้ค่าเอ่อความสามารถตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะเออ มีอะไรอีกนะแล้วก็มีระบบ clan นะครับ อันนี้ก็ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น rank ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบ collection สมุดสะสมอะไรประมาณนั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นการ add พง add เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อเมลส่งของแบบว่า จี เอ็ม ส่งมาให้หรือเราได้ของอะไรมาแล้ว ก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้กดเข้ามาดู อันนี้ก็จะเป็น dungeon ครับ dungeon ตรงนี้ก็คือให้เราแบบลงไปแบบเอ่อไปหาของหาอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้จะเป็น dungeon ที่จะเปิดตามแบบตามวันนะ dungeon เปิดตามวันนะครับเห็นไหมมันจะแบบมีในส่วนของตรงธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในแต่ละวันคือธาตุจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะทำการ drop ไอ้เจ้าพวกนี้ครับ เป็นสมุด skill อะนะครับมาให้เรานะครับ ยิ่งสูงนะครับ มันก็จะยิ่งได้ของดีขึ้นเห็นไหมตามนี้นะครับผมก็ลองเข้ามาดูนะจ๊ะนี่อ่าประมาณนี้ครับผมโอเค อันนี้เป็นการเอ่อเข้าไปลงไปหาเงินนะครับ แล้วก็ยังมีแบบเนี่ย dungeon เลือดด้วย แล้วก็อันนี้เป็น tower นะครับมันยังไม่เปิดนะครับผมอืมโอเค ต่อมานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการ battle นะครับ ก็คือมี arena ครับ ให้เราสามารถที่จะไปสู้กับชาวบ้านคนอื่นๆได้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับผม แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะไปสู้กับใครนะครับอืมแล้วตรง arena เนี่ยมันจะมีการ์ดตรงนี้นะครับให้สิบใบนะครับผมอืมหลังจากที่ใช้หมดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากดซื้อได้เปล่าไหนซื้อได้ปะอ๋อน่าจะมาซื้อได้จากตรงนี้นะนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีแต้มในการซื้อนะน่าจะใช้ตรงแต้ม arena ในการแบบมาแลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีลำดับของมันนะครับ แล้วก็มีของรางวัลด้วยเนาะนะครับ ในส่วนของ arena ตรงนี้นะครับเออแล้วก็จะมีโคลิเซียมนะครับ แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เปิดนั่นเองนะครับผมอืมก็คร่าวๆประมาณนี้แหละในส่วนของตัวเกมนะครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้มีอะไรไหมกดเข้ามาดู อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อพวกอะไรนะอ๋อ skill เออ skill ของในส่วนของแบบเอ่อตรง ไอ ดี ของเราตัวละครของเรานะครับ เราสามารถมาอัพได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอ่าอัพเข้าไปเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเออนะครับผมเหมือนเพิ่มอัตราการ drop อะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยนะครับผมผมว่าเพิ่มอัตราการ drop ดีกว่านะครับเออเนี่ยเพิ่มโกด้วยนะฮะเออก็จะลืมมาอัพแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเหมือนแบบระบบ season pass อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็มากดเคลมแล้วกดรางวัลได้อ่าลืมไปเลยนะเนี่ยเออดีที่กดเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็ยังไงเนี่ยใครที่จะเล่นนะครับลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับผมยังไงเนี่ยถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้ามีอะไรแบบรู้มากกว่านี้หรือว่ามีอะไรที่อยากจะเอามาโชว์ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกมนี้นะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีทุกคนครับผม